พระกรุวัดบางสะแกนอก ย้อนไปในปีพ.ศ. 2511 เจดีย์เก่าหลังอุโบสถ วัดบางสะแกนอก เขตตลาดพลู ฝั่งธนบุรี ซึ่งสร้างมานานกว่า100 ปี ได้มีการชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ขณะที่พระลูกวัดกำลังทำความสะอาดบริเวณนั้น และช่วยกันรื้อพระเจดีย์เก่า เพื่อที่จะบูรณะใหม่ ตามคำสั่งท่านเจ้าวาด ก็ปรากฏ พระเนื้อดิน ไหลทะลักออกมาจำนวนมาก เมื่อเรื่องทราบถึง พระครูไพโรจนคุณ เจ้าวาดสมัยนั้น จึงให้ไปนำพระมาเก็บรักษาไว้ ก่อนที่จะสูญหายไปเสียหมด เรียกกันว่า พระกรุวัดบางสะแกนอก ลักษณะเป็นพระเนื้อดิน ผสมใบลานเผาไฟ เนื้อองค์พระมีสีต่างๆ ตามธรรมชาติของพระเนื้อดิน ที่ผ่านการเผาทั่วไป โดยส่วนใหญ่เป็นเนื้อดำจัดบ้าง ไม่จัดบ้าง ที่พบเห็นมีสองพิมพ์คือ พระนั่งสมาธิบนกลีบบัว และพระปิดตามหาลาภซึ่งมีจำนวนน้อยมาก โดยสภาพองค์พระที่อยู่หน้ากรุไม่ถูกน้ำจะงดงาม ส่วนองค์ที่แช่อยู่ในน้ำส่วนต่างๆจะลบเลือนทำให้ด้อยความงามลงไป จากการสันนิษฐานที่ไปที่มาของพระกรุวัดบางสะแกนอก ตามเนื้อหาและพุทธศิลปะแล้วนั้น นับมีเอกลักษณ์ต่างๆ ใกล้เคียงกันมากกับพระที่สร้างโดย หลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า เหตุผลสนับสนุนอีกประการคือ ถึงแม้เจดีย์จะอยู่ในพื้นที่ วัดบางสะแกนอก แต่วัดที่อยู่ใกล้เคียงกับองค์เจดีย์มากที่สุดคือ วัดบางสะแกใน ซึ่งสมัยนั้น หลวงปู่เม่ง ศิษย์เอกของหลวงปู่สุข เป็นเจ้าอาวาส ประกอบกับคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ที่ทันยุคทำให้สันนิษฐานได้ว่า น่าจะเป็นพระที่หลวงปู่เม่งนำมาฝากกรุไว้ และหลวงปู่สุขอาจได้ร่วมปลุกเสกด้วย เพราะพุทธคุณที่ปรากฏนั้นเข้มขลังครบครันในทุกด้าน ซึ่งมีความเป็นไปได้อย่างมาก เนื่องจากหลวงปู่สุข ท่านมักได้รับนิมนต์เข้ากรุงเทพ เพื่อร่วมปลุกเสกอธิษฐานจิตวัตถุมงคลต่างๆ เป็นเนืองนิด และท่านก็สนิทกับพระเกจิหลายรูป แถบฝั่งธนบุรี จึงอาจจะมาจำพรรษากับหลวงปู่เหม่ง ผู้เป็นศิษย์เอก ส่วนทางด้านพุทธคุณ เป็นที่ปรากฏทางแคล้วคลาด เมตตามหานิยม และคงกระพันชาตรีครบครัน